ใช่อันยังพบกันยังเชียอยู่แล้วนะคะ ก็คือวันนี้วันที่ 19 แล้ว 19 20 21 22 อีก 3 วันก็คือพี่บิวไลฟ์ขายผลไม้อบแห้งแล้ว ก็คือ มามีคัพเป้อีกแล้วค่ะเยี่ยมสั่งให้มามีแล้ว <coughs> เซต1,830บ้านเบสเปิด มี 3 เซต ตามที่นั่นแหละ ก็มีเซต289เซต136แล้วก็89วะราคามันจะต่างกันก็มี1,830 1,260แล้วก็690มีเซต A B C ทุกคนไปจับจองกันได้ก็คือตอนนี้ยอด เห็นมีคนเขาไม่รู้เขานับยอดกันยังไงนะเขาบอกว่าได้1,200,000แล้วก็คือแบบยังไม่ทันได้ไลฟ์เลยพี่บิวเก่งว่ะเก่งนะไอ้เต้า โอเค แล้วก็เหมือน อันนี้เราสั่งมาจาก บ้านเบสเขาส่งมาให้แล้วการ์ดไบเบิลเอ้ยไม่ใช่บ้านเบสดิบ้านพี่ยาหม่อง ก็เหมือนบ้านจริงๆอ่ะเขาอาจจะทำงาน พูดไม่ได้อีกแล้ว ชอบเปรียบเทียบ อันนี้ได้มา 2-3 วันแล้วล่ะเดี๋ยวมาแกะให้มีดู เขาซีลยังไงมา เอา โอ้ พังหมดแล้วพังคามือเราเนี่ยแหละ โอ้โห ยอมใจในการซีลมาค่ะ นี่แหละคนรักการ์ดเขาเป็นอย่างนี้แหละ วงการแบบซื้อการ์ด ของเกาหลีเขาก็ดรามาอย่างนี้เลย บ้านเบสน่ารักเอ้ยบ้านพี่ยาหม่องเขาแบบทำดีนะทั้งนั้นนะ โอ้ อิ้วน่ารักมีน่ารักเหมือนเดิมมีไบเบิลน่ารักมาก ขออนุญาตแกะนะมีเตรียมจะได้เช็คให้ว่าครบไม่ครบ ขออนุญาตนะคะ โอ้ย โอ้ยน่ารักโอ้เราเพิ่งรู้ว่า การไม่เหมือนกันอีกแล้วอันนี้น่าจะเป็นแบบ limited นิดหน่อย ใช่ปะ แล้วเพิ่งรู้ว่าโปสเตอร์สปอตไลท์เขาสุ่ม รูปไอเราเห็นในทวิตเตอร์บางคนอ่ะเอ้า มีรูปจ้องบิ๊บกับน้องแมวน้องเหมียวด้วยอ่ะเราอยากได้รูปนั้น แต่รูปไหนก็น่ารักหมดเลยมิเชื่อแยม มันน่ารักทุกอันโอเคเดี๋ยวไปรวมกับกล่องใหญ่ อันนี้เก็บก่อนนะมี แยมเช็คให้แล้วครบถ้วน เก็บให้เหมือนเดิมเลยค่ะมิ เป๊ะลงในกล่อง โอเค แล้วก็มาอัปเดต เงียบเหงามาก แต่ก็แบบเหมือนที่เราลงล่าสุดก็คือพี่บิวเขาไปเที่ยวเวียดนามใช่ปะ โคตร แกแบบแก support แฟนคลับดีมากเลยช่วงนี้ น่ารักมาก คือแบบเปลี่ยนเป็นคนใหม่จริงๆ แล้วก็พี่บิวบอกว่า พี่บิวลง IG บอกว่าขอบคุณแบบฉันมาเยือนที่เวียดนามแล้วนะ ถึงจะไม่ได้มีคอนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบหวังว่าจะได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย โอ้น่ารัก แล้วก็แบบเห็นอย่างงี้แล้วก็แบบเหมือนที่เราโพสต์ไปล่าสุดก็คือแบบ แฟนคลับเราอ่ะเราก็อยากเห็นศิลปินเรามีความสุขใช้ชีวิตได้ปกติ ก็คือแบบสิ่งที่รอมานานก็คือแบบพี่บิวเขากลับมาปกติแล้ว ใช้ชีวิตได้ปกติแล้ว ไปเที่ยวไปเล่นไปนู่นนี่นั่น เหมือนเดิม น่ารัก นี่แหละสิ่งที่แบบแฟนคลับตัวน้อยๆมันต้องการคือแบบให้เขาได้ใช้ชีวิตของเขาอ่ะ ขอบคุณที่ เข้มแข็งและกลับมาพี่บิว แล้วก็ มาอยู่ในแบบ ให้น้องได้มีความสุขเนี่ย โอเค อันนี้เราสั่งอันนี้มาเว้ย เรายังไม่จบกับเรื่อง <laughs> ยาดม ยังไปซื้อมาเองแล้วค่ะ ยังไปซื้อมาเองแหละ ใครดื้อกันน่ะ เนี่ยเรากำอยู่ในมืออย่างเงี้ย แต่แพงอยู่นะ อันละ69อันละ59 2อัน100ของไทยแพงอยู่เด้อ ทำเป็นเล่นไป พอซื้ออันนี้ แต่ก็แบบ เราไปฟังหลายๆด่าน เราไปถามพี่คน หลายๆคนมา ก็คือบางคนเขาก็บอกว่า พี่บิวยื่นให้หนู บางคนก็บอกว่าถึงยื่น ถึงพี่บิวเขาอาจจะไม่รู้แหละว่าใครขอ แต่ว่าตอนยื่นมา เขาอาจจะยื่น เขาตั้งใจจะยื่นให้คนที่ขอก่อน เราก็แบบ อ่ะ โอเค งั้นก็ยอมรับแล้วล่ะ ถ้างั้นก็ อ่ะ พี่บิวเขาตั้งใจให้คนที่ขอ โอเค อันนี้ดันไปหยิบเองหรืออย่างนี้หรอ เฮ้ย มันก็แบบใจเขาใจเราอะเนาะ ในมุมเราเราก็แบบว่า เราอาจจะไม่ผิด ในมุมเขา เขาก็แบบเขาขอเขาก็ต้องได้อะไรเงี้ย ไม่เป็นไร น้องก็ขอใหม่ได้ พี่บิวน้องขอได้ไหมล่ะ เราไปแลกเปลี่ยนกันไหม น้องตั้งใจซื้อมาแล้วก็ไปขอ น้องอยากเก็บเป็นที่ระลึก แล้วน้องก็จะเอาอันนี้ไปแลก น้องซื้อมาใหม่ เราจะให้แต่อย่างนี้มันก็แบบไม่ใช่ เราก็ต้องมีท็อปปิ้งให้พี่บิว ก็เลยไปซื้อ เห็นในช่องTikTok เขาแบบ เขาตกแต่งยาดม ตกแต่งเคสโทรศัพท์ กระจกอะไรเงี้ย เราก็เลยซื้อครีมมาเลยค่ะ อันนี้ unbox พร้อมกันร้านเลย อุ้ย อุ้ยของแถมเหรอ อ่ะร้านนี้อ๋อ อุ้ยร้านนี้เขาน่ารักนะสั่งไปวันหนึ่งเลยอีกวันหนึ่งได้เลย เซตละ199 บาทฉันว่าคุ้มนะ สำหรับมือใหม่ที่ลองร้านนี้นะคะโปรโมทให้เลย ใน TikTok ทุกคนไปสั่งได้ จัดส่งเร็วมาก อันนี้กาวเคลือบมั้งน่าจะใช่ ต้องไปศึกษาดีๆก่อน ก็งงแบบ <laughs> เห็นปุ๊บแล้วอยากได้แล้วก็เลยเอาเลยค่ะ พี่บิวน้องจะพยายามแต่งให้มันสวยๆ โอ้โหก็โอเคอยู่เด้อแป๊บนึงนะ โอเค มีกาว2อัน อันนี้หัวบีบ มีหลายขนาด1 2 3 4 5 6คุ้มนะเอาจริงสำหรับ199อ่ะสำหรับมือใหม่ลองทำอันนี้คือกาวเคลือบอันนี้กาวแปะ อุ๊ยน่ารัก อันนี้มีไข่มุก อันนี้เรซินแปะเราเอาสีม่วงสีดำแล้วก็สีฟ้า เราอ่ะชอบเป็นคนชอบสีฟ้าดำ แต่พี่บิวชอบสีน้ำเงินใช่ปะเดี๋ยวรอบหน้าน้องเอาสีน้ำเงินนะรอบนี้น้องเอาที่น้องชอบก่อนแล้วน้องก็ สิ่งที่เราชอบศิลปินก็ต้องชอบแหละ เราจะตามใจศิลปินไม่ได้ ศิลปินต้องตามใจเรา <laughs> เอ้ยก็ไม่ได้แย่นะ นี่น่ารัก ตายแล้วจมูกหรือจ้า สีดำเป็นอะไรเป็น ซูชิอะไรอย่างงี้ สีม่วงเป็น คิตตี้ คูม้ามงอย่างเงี้ยหรอ นางชื่ออะไรอ่ะเราไม่รู้จักชื่อแล้วก็สเตลล่า สีฟ้าอุ้ยอันนี้น่ารักอุ้ยเดี๋ยวแปะนี้ให้พี่บิวเลย อุ้ย น้องซื้อสีจริงๆอ่ะ หัวหน้าจะด่าแอบเอฟตอนทำงาน ก็เลยไม่ได้เอาสีน้ำเงินก็เลยเอาแบบเอาเซตสีฟ้ามาเพราะว่าชอบสีฟ้า เดี๋ยวลอง จะรอดหรือร่วง แต่มันก็จับถนัดมือดีนะ มันก็คงเหมือนตอนเราทำขนมแหละในการบีบ โอเค แต่เราอาจจะไม่ได้ทำตอนดูให้นะแบบ เพราะว่าคลิปมันอาจจะยาว โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยจะดี <laughs> ก็เลยแบบ อ่ะเดี๋ยวดู เดี๋ยวอาจจะ ตอนวันที่เราลาการเรียบร้อยแล้ว วันที่28พี่วิวเราต้องเจอกันที่สนามบิน น้องจะไปส่งนะ น้องขอร้องละ น้องขอไปส่ง น้องจะไปขอแล้วน้องก็จะไปแลกแล้วน้องก็จะแบบ อันนี้น้องตั้งใจทำให้เลยนะ พี่บิวมาแลกกันนะ โอเค มันก็ต้องน่ารักแหละ ดูดิ เดี๋ยวมาลองแปะ เรามี reference แบบตัวอย่างที่แบบเขาสอนให้ทำอ่ะ อันเนี้ยประมาณเนี้ย มันก็ดูไม่ยาก มันก็ดูเป็นแบบงาน DIY เราชอบ DIY อยู่แล้ว เราก็คงจะได้แหละ มาประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ ใกล้แล้ว เจ้าบีบก็จะมีงานที่มาเก๊า ช่วงวันที่ 22 ก็อาจจะมีความสุขเลยค่ะ ก็สลับดูไลฟ์พี่บิว ดูของไบเบิ้ลสลับกันไป ของไบเบิ้ลก็ดูรอดูใน Twitter ในการเขาลงแหละ ใครไปก็ลงให้ดูด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ดู แล้วก็ให้ทัดกับเบิ้ลครั้งแรก อุ้ย อิจฉา ที่ไทยขอให้มีได้ไหมล่ะ แต่ไม่ไปงานเขาดาวนะ ไม่เอางานเขาดาวค่ะ ของานอื่น ปีหน้านี้ขอแบบ ปีนี้อาจจะเหมือนจะยังไม่ complete ทุกอย่าง ปีหน้าก็ขอให้ complete นะคะ ปีนี้แบบล้มลุกคลุกคลานแบบมีความสุข เศร้าปนเศร้าเหงาเซ็งอะไรอย่างงี้ไปเรื่อยๆ โอเค เนี่ยก็เหมือนยาดมนี่แหละ ก็ใจเขาใจเราแหละ เราทุกคนมันมีเหตุผลของฝั่งนู้นเขาก็มีเหตุผลของเขา ฝั่งเราเขาก็มีเหตุผลของเรา เราอาจจะน้อยได้ แต่ว่า เราก็ต้องยอมรับความจริงว่าเขาขอก่อน เราจริงๆอะพูดยังไงดีวะ ก็คือแบบแต่ว่าช็อตที่เราได้ก็คือมันเป็นช็อตที่เราแบบไม่ไหวแล้ว แล้วพี่บิวก็ยื่นตรงหน้า ใครจะไม่ขวาล่ะ ขอเห็นแก่ตัวได้ไหมล่ะ มันก็ต้องคว้าไปก่อน ถึงมันจะไม่ใช่ของเราแต่เราก็แบบ อุ๊ย ขอจับอยู่ในมือแล้วกันอะไรเงี้ย อยากจะตบหน้าตัวเองให้มันแบบสติ เขาไม่ได้ตั้งใจให้เธอ โอเค แต่แบบถึงเนี่ยพูดว่าจะไปขอแลกพี่บิวอะจะกล้าพูดหรือเปล่าแค่นั้นเอง เราเก่งเหลือเกินเราอะตอนนี้เก่งมากเลย แต่ไปเจอต่อหน้าไม่เก่งเลย ไม่พูดสักแอะ แต่ว่ารักนะคะพี่บิว น้องจะเอาไปแลก น้องจะแต่งให้สวยๆ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะ แต่ว่าน้องพยายามตั้งใจทำให้จริง น้องลงทุนมากเลยนะ โอเค เห็นเขาใช้ชีวิตได้ปกติก็มีความสุขแหละ แล้วก็แบบโอเคมาประมาณนี้ บ๊ายบาย เจอกันน้องจะทำให้สวยๆเลยค่ะพี่บิว เจอกันวันที่ 28เนาะ น้องจะไปส่ง บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย